สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่างพลคนทำสีเหมือนเดิมนะครับวันนี้ช่างพลนะครับจะพาลงพื้นที่นะครับเพื่อไปสอบถามกับช่างนะครับที่เขารับเหมาจริงๆนะครับเกี่ยวกับสีเฟอร์นิเจอร์นะครับวันนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่บอกว่า ลงพื้นที่เพื่อว่าจะไปสอบถามช่างนะครับเกี่ยวกับการรับเหมาสีว่า สีแต่ละชนิดนั้นเขารับเหมากันตารางเมตรละเท่าไหร่นะครับสีพ่นตารางเมตรละเท่าไหร่แล้วก็การวัดแล้วก็มาบวกลบคูณหารเขาทำกันยังไงครับกับการรับเหมาสีนะครับว่าวัดเป็นเมตรยังไงคิดตารางเมตรเท่าไหร่ด้านนอกด้านในยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับว่าสีพ่น นั้น หรือสีธรรมชาติหรือสีอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาวัดกันยังไงแล้วก็เขาตีราคากันยังไงนะครับแล้วก็อย่างสีพ่นนี้เม็ดละเท่าไหร่นะครับ กับการทำสีนะครับกับการรับเหมาสีนะครับวันนี้ช่างพลจะพาไปลงพื้นที่นะครับ ไปหากับช่าง ที่ว่าเขารับเหมาจริงก็คือช่างมินนะครับหรือช่างเตชะพัฒน์นะครับ ก็วันนี้จะพาลงพื้นที่ไปเลยนะครับเดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไปกันได้เลยครับผม
อันนี้เป็นบานหลอกมันเป็นผนังเลยเนี่ย
โอ้ที่เป็นผนัง
เออ
เลสีคือกันบ่
บ่คือกันหรอ
บ่คือกันนะเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวคลิปนี้สิมาบอกให้เบิ่งว่าสิถามสร้างเพิ่นว่าเกี่ยวกับการว่าการวัดตารางเมตรเนาะ
เอออันนี้จะตู้เป็นเม็ด
การเฮ็ดสีวัดตารางเมตรว่าการเพิ่นคิดเงินนี่เพิ่นคิดแบบใด กับการเฮ็ดสีครับเดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวให้เสี่ยมิ้นเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง อ่ะ ก็คือวัดเอาความยาวแม่นบ่เอา
เอาความสูงกันความสูงจาก2
เมตรเอาความสูง
เมตร
นี่
50ขึ้นไปให้2 เมตรนี่ไงเป็นตีตู้สูง2 เมตรนี่เป็นตู้สูง
ถ้า2 เมตรขึ้นไปเนาะเพิ่นสิตีเพิ่นสิบอกว่าถ้า2 เมตรขึ้นไปคือจะเพิ่นดึงเนี่ยเนาะสิกลายเป็นตู้สูงตู้สูงกับตู้เตี้ยราคาต่างกันนะพี่น้อง
ถ้ามันสูงกว่านี้เขาก็บวกไปอีก
เนาะแม่นบ่ อ๋อถ้าสูงก็นี่ก็บวกขึ้นไปอีก
บวกจาก50 บาทเป็น70 80ไปอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นคือราคาเนาะแม่นบ่
แต่ตอนนั้นเขาจะวัดยาวทางนี้แหละทางหน้าตู้3 เมตร
นี่ อันนี้คือเฮาฮู้จักแล้วว่ามันสูงแล้วแม่นบ่ก็วัดความสูงแล้วอันนี้คือตีเป็นตู้สูงแล้วก็วัดความยาวเนาะบัดนี้แม่นบ่อันนี้จักเมตรเนี่ย
ครับ 3 เมตร
อันนี้3 เมตรเนี่ยครับ
3เมตร 4
3 เมตร4ถ้าสมมติว่าเฮาวัดได้จังซี่แล้วเฮาก็ได้ตีรวมจังซี่บ่หือบ่ได้ตีรวม
อันแยก
แยกต่างหากอันนั้นคือสูงขึ้นไปแล้วเฮาบวกเพิ่มแม่นบ่
เพราะถ้ามันสูงก็2 เมตร20ขึ้นไปปกติมัน2 เมตร50 2 เมตร 80
2 เมตร50ขึ้นไปนี่2 เมตรถึง 2
2 เมตร 80ลง2 เมตร50ลง
2 เมตร50ลง
จาก2 เมตร50ขึ้นตีบวก
ตีบวกอ๋อจาก2 เมตร50ขึ้นก็คือ
2 เมตร
ตีบวกแต่ว่าคำว่าตู้สูงนี่คือจาก2 เมตรขึ้นแม่นบ่
2 เมตร
2 เมตรนี่คือกลายเป็นตู้สูงแล้วเนาะ
เนี่ย
ก็นี่ก็คืออีกราคาหนึ่งนะครับหลังจาก
จาก 3,000 4,000 5,000ไปเรื่อย <laughs> ความยาว
ความสูงก็คือขึ้นความสูงแล้วมา
ความสูงเขาตีเฉลี่ยเอา
ตีเฉลี่ยเอาแต่ว่าบัดนี้สิมาวัดเป็นเมตรความยาว
ใช่กับ วัดใหม่ วัดเอาความยาว
เอาสมมติว่าเนี่ยตู้เขาสูงแล้วเอาตีจังเมตรก็จะว่าวัดตรงหนึ่งกันน่ะ
2 เมตร
2 เมตรแล้วบ่วัดความยาว3 เมตรเนาะ
3 เมตร4
ถ้าเขาตีราคาเขาตีในราคา3 เมตรมันบ่
ตีในค่า3 เมตร
3 เมตร 4 ก็คือ 3 เมตร 40ยังประมาณนั้นนะว่า
แม่นอันนั้นครับที่บอก
ราคานี่ถ้าสีพ่นนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่
อันนี้มันเป็นข้างใน
ในช่วงนี้เอาในแบบตอนนี้เลย
แต่ที่พ่นภายนอกภายในก็อยู่ 6,500 6,500
ภายนอกภายในนี่คือพ่นทั้งนอกทั้งในเห็นบ่
ข้างนอกข้างใน
เมตรละ 6,500
6,500 แต่กัน
นอกอย่างเดียว
สูงกว่านี้ไปอีก 7,000 7,500
อ๋อคันสูงกว่านี้ไปอีกคือ 7,000 7,500 ก็แล้วแต่
แม่นกัน2 เมตรเดียวก็
แล้วก็
6,000 ก็ได้ 5,500 ก็ได้แล้วเขาต้องมึงข้างนอกข้างในนำอุปกรณ์มันหลายบ่
แล้วแต่ความยากง่ายแล้วแต่แบบใดครับอันนั้นคือขึ้นอยู่ความยากง่ายเด้อพี่น้องนั่นคือกับราคาที่ว่าคนตีแต่ที่เนี่ยคือสมมติว่าคัน
แม่น เป็นหลักอะ 6,000
แต่ข้างนอกอย่างเดียวก็คือเก่าแม่นบ่บ่จำเป็นต้องนอกไหน
ข้างนอกอย่างเดียว จะในกระนอกนั้นมันจะได้ 6,500 เนี่ย 6,000
นี่ถ้าข้างนอกข้างในพร้อมประมาณนี้
เนี่ยข้างในคือรวมนี่เด้
รวมหมดเลยแต่นี่ได้รวมบ่แบบเนี้ย
แม่น อันนี้
มันเป็นลามิเนต
เป็นราคารวมใส่กันกับ 4,500
อ๋อก็คือตัดลงคาลงมา
ตัดลงมา
อันนั้นคือความหมายของเพิ่นคือจังซี่นะครับความหมายของเพิ่นคือว่าข้างนอกข้างในนี่คือเบิดเลยนั่นคือเบิดแต่นี่บ่เกี่ยวกันอันนี้สมมุติว่าเบิดเลยคือ 6,000 ถึง 6,500 ถึง 7,000 แล้วแต่
แม่น
ราคามันสิดิ้นไล่ขึ้นอยู่กับการตกลงเลยครับ ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงเนาะ
แม่น
กับความยากง่ายพร้อม
จังซี่ก็ 4,500 ต่อเมตร
อันนี้ความหมายของเพิ่นที่ว่า
นี่เด้อ
4,500 นี่อันนี้เป็นลามิเนต
ลามิเนต
ข้างในเป็นลามิเนตแต่มันสิมีจะบานนี่ข้างนอกข้างในแค่นั้นที่ว่าเฮ็ดเป็นสี
ก็ไปขอบเท่านี้
อันนี้ก็อยู่ประมาณ 4,500 จาก2 เมตรนะครับนี่คือตีเป็นตู้สูงเนาะ
แม่นครับ
ต่ำกว่า2 เมตรลงมาคือตีเป็นตู้เตี้ย
แต่สูงได้กันแต่แม่นว่าลดราคาลงมาอีก
ลดราคาลงมาอีกพอมันต่ำนั่นแหละว่าง่ายๆ
ตามกับเม็ด
ถ้าว่าแบบบ้านเฮา
นึงเป็นตู้เตี้ย
ถ้าว่าง่ายๆแบบบ้านเฮาคือมันต่ำลงมาเนาะต่ำลงมากะ
ต่ำลงมาราคาก็ลงมาอีก
ราคาก็ลดลงมาว่าง่ายคือขึ้นยากง่ายคือความสูงนะสูงก็เฮ็ดยากนะคือกันก็เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นได้ปีนเนี่ยครับเนี่ยสีภายนอกเนี่ยมันเฮ็ดสูงเฮ็ดลำบากมันก็สิราคาก็ดี
แม่น เฮ็ดยาก อย่างนี้สินะ50 60 70ไล่ไปสินะ
นี่เพิ่นว่าคือกันเนี่ย ต่ำนี่ก็50แล้วว่าสูงขึ้นก็100 200ขึ้นไปแล้วเนี่ย <laughs> อยู่กับความสูง
ตั้งนานสูงเท่าไหร่มันสูงเท่าไหร่คือตึกหลายๆชั้นนะ
นั่นเนาะ แห่งมีความเสี่ยงหลายเท่าไหร่ก็แห่งแพงขึ้นเนาะ
แพงขึ้น
แม่นอยู่อันนี้คือกันครับราคาก็ขึ้นอยู่กับสูงต่ำ
แม่น
ถ้าตู้เตี้ยก็คือหลังจากเม็ด80ขึ้นเป็น50ลงมาเนาะ
แม่น
สิกลายเป็นตู้เตี้ย
เนี่ยจังซี่ก็เป็นตู้แค่ความสูงเสียเป็นเตี้ยไป
นี่ถ้าเตี้ย ประมาณนี้อยู่เม็ดเท่าไหร่กันตู้เตี้ย
เมตร 50นี่ก็ได้
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่คันเม็ด50ตู้เตี้ย
ก็ ที่พ่นก็ 3,000 กว่า
3,000 3,000กว่าตู้เตี้ยเลยพี่น้องอันนี้ที่ว่ามันตู้เตี้ยจังไหนมันโตด้วยนะเนี่ย
ว่า 4,000 เบิ่งว่ามันยากส่ำใดใด
เพิ่นวัดความสูงให้เบิ่งว่าสูงจากนี้อันนี้ปลานี่ปลาพี่น้อง <laughs> อันนี้ปลาบ่แม่นนะ
ปลากระพง
อันนี้ก็โต๊ะวางไม้เพิ่นตัดซื่อๆดอก อันนี้คือสมมุติให้เบิ่งว่าคันตู้เตี้ยคือตั้งแต่เมตร50เนาะเอาง่ายๆว่าเมตรหนึ่งเมตร50เพิ่นสิเป็นแบบ เป็นแบบตู้เตี้ยแต่ว่าคันจากเมตร50ถึง2 เมตร2 เมตรขึ้นน่ะกลายเป็นตู้สูงราคาก็จะแตกต่างกัน
เป็นตู้เตี้ย
เดี๋ยวดิพาไปเบิ่งข้างในนะอ่ะ เดี๋ยวตู้เตี้ยเป็นแบบไหนพี่น้องที่บ่เข้าใจ อันนี้เอาแบบเบิ่งเสิร์ฟๆกันลำไยเรียกลำไยออเดิร์ฟพนว่าออเดิร์ฟ นี่ครับ
เนี่ยตู้เตี้ยเบิ่งเนี่ย
นี่
ตู้เตี้ยนี่ก็ตู้เตี้ยนี่
นี่ก็ตู้เตี้ยคือกัน
ตู้เตี้ย
นี่ครับเนี่ย ประมาณ
บ่ถึงเมตร
3,500 ถึง 4,000 นะประมาณนั้น
85เซน
นี่ตู้เตี้ย
ตู้เตี้ยเบิ่ง
นี่ก็ตู้เตี้ยคือกัน
ตู้เตี้ย
อันนั้นเป็นตู้สูง
ตู้ร้อย แต่ตู้เตี้ยกัน
เป็นตู้เตี้ยอ๋อเป็นตู้ร้อยเป็นตู้เตี้ยคือกันอ๋อนี่ครับ โอเคมันมีเสียงเพลงขอร้อง <laughs> โอเคโอเค นี่ครับมือนี่เบิ่งหลายๆแนวครับมันได้ประโยชน์หลายๆอย่าง
นี่ก็จะตีเป็นผนังเนี่ย ตีเป็นผนังเนี่ย
แบบนี้ตีเป็นผนัง
ตีเป็นตารางเมตรตีเป็นตารางเมตร
ผนังนี่ตีเป็นตารางเมตรมันมา
แม่นครับ
ตารางเมตรเขาวัดแบบไหนตารางเมตร
ตารางเมตรเอากว้างคูณยาวเหรอ
นี่ครับตึ๊บเทิงหน้าวัดจากนั่นลงมา นี่เขาจับไว้ก่อนเขาหูจักแล้ววันหยุดของอันไหนนี่ลงถึงพื้น
2.66
2 เมตร 60 2 เมตร 66เอา2 เมตร 60แล้วนะแล้วมาวัดความกว้างมาเนี่ยมันว่า
คูณ 1.75
1.75อันนี้ก็คือทางเทิง2 เมตร ทางล่างเมตรหนึ่งประมาณนั้นเนาะเขาตีเป็นตารางเมตรแบบนี้เอาแบบตัวเลขเห็นเนาะนี่เราขีดให้เบิ่งแล้วว่า อันนี้เป็นตารางเมตรแล้วว่าเราขีดซื้อดอกกันขีดปดดาล็อกเดี๋ยวว่าขีดในนี่เลยตีเดี๋ยว
ประมาณ
<laughs> นี่ครับ
ยอดเงินยังมันไหล
<laughs> ยอดเงินล้านเท่านั้น
เนี่ยประมาณ 2.60
2 เมตร 60 กับเมตร 50
คูณ 1.50 นั่นแหละ3 ตารางเมตรจุดตีไป 4ตาราง
3 ตารางเมตร ตีไป4 ตารางเมตร
ตารางละพันเนี่ย1,500
ตารางมา 1,500 สีพ่นนั่นมา
แม่ว่ามันไม่มีนี่ ที่ฝัก
โอ้ไม่ฝัก
ถ้าบ่มีฝักอายุ800ก็100 1,100
อ๋อ อันนี้มีฝักความก็คือยากขึ้นมาอีก
แม่นเนี่ย1,500 1,800
ว่าไงก็คือถ้ามันเรียบกับราคาถูกลงอยู่ประมาณ 700 800ถึง 1,000แต่ว่าขันมีฝักแบบนี้พี่น้อง
ตัวถึงลง 800 1,100 1,500 ถึง 2 1,500เป็น 1,800
นี่เป็นฝัก ผมยากเกิดขึ้นแล้วขันมีฝักมีคิวนี่
เนี่ยสเต็ปหนึ่ง
1,500เป็นบ่
1,500 2,000
1,500 2,000หรือที่
ถึง 2,000
3,000 ก็แล้วแต่ <laughs> ขันได้ก็ดี
แล้วแต่ กันได้ก็ได้ดี เนี่ยเขาก็พัน
<laughs> นี่ครับ การมาตารางเมตรคือจังเพิ่นบอกล่ะ เอายาวนอนบ่เอายาวแล้วก็คูณกว้างเอามาคูณกันนั่นบ่
ครับ นี่กับ6,000
คูณตัวนอนบ่เอาคูณกันมันไหลจากตารางเมตรก็คือจังเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนึงล่ะกว้างคูณยาวเนาะ
ครับ นี่กับ6,000ขึ้นมาจาก 6,000
6,000 เนี่ยประมาณเนี่ย6,000เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยถึงของ
ราคากลางราคากลาง
ราคากลางเลยเพิ่นว่าถ้าบ่กลางก็คักก็นี่เพิ่นว่า <laughs> อันนี้คือว่าโดยรวมนอนบ่ก็คือประมาณนี้
รวมแล้วสี่เหลี่ยมนี่แหละ
สี่เหลี่ยมนี่6,000แล้วว่าตารางเมตรนะคิดเป็นตารางเมตรมันได้
ตารางเมตร
3.5 เอา ตารางเมตรวงหนึ่งแล้วคูณได้นี่ครับการวัดก็คือจังผมเฮ็ดให้เบิ่งน่ะคือจังเสียมินละเอียดให้เบิ่งก็คือเอาอีกเทีนึง
กว้างคูณยาว
กว้างคูณยาวเอายาวกันก็ได้
เนี่ยจังได๋
นี่วัดขึ้นไปเลยดึงเปิดนี่วิธีวัดเพิ่นนั่นให้เบิ่งเบิดนั่น
2.60
2 จุดเอา2 เมตร 60บัดนี้ก็ทางกว้างมาเนี่ยพี่น้องอ่ะ หัวสิเวียนจังเลยเมาแน่แล้วล่ะ <laughs> ไปพ้นเมาแล้วนี่ครับ บ่ต้องมาถึงซุ่มนะครับ
อันนึง
อันนี้ครับมันพองานหอนนี่เนาะเนื้องานหอนนี่
ตามความมันนี่แหละ
อันนี้ก็เมตรเท่าไหร่
1.80
1 เมตร 80แล้วก็นี่มาคูณมันนะคูณไปเบิ่งดูเอาไหมมันนี่พี่น้องเอาแบบ เห็นจ้าๆรวดแล้วว่า เดี๋ยวสิว่าตาฟังดิสิว่า นี่ครับบางหนึ่งท้อมสูงมันเลย2 เมตร 60เนาะ
สอง
260รวด2จุดนี่ครับเพิ่นเอา
คูณ
2.60แล้วก็0 1.80
1.80
เท่ากับ
ครับ
นี่ที่ได้เป็นตารางเมตรมาเลยพี่น้อง
เขาก็ตีไปหาตารางเลย
ตีไปหาตารางเนี่ยว่า 4.8 เขาปัดขึ้นถ้าแบบประมาณเนี่ยถ้ามันเกิน50ไปแล้วก็ปัดขึ้น
เขาปัดขึ้น ปัดขึ้นให้มันมาถึงหานะ
เป็น5 ตารางเมตร นั้นมาถึง
ให้ปัดหา
5พอมันเครื่องกลางมันอยู่ขาดกิโลเพิ่นว่าปัดขึ้นไปเลยแล้วว่า
เขาไปคูณ
แต่ว่าจะไปโกงตาซังเพิ่นนะเพิ่นว่า
เอาตีหาตารางเนาะ
ตีหาตารางเมตรเลย
หาไปคูณ 1,800 1,800 800 9,000
คูณ 1,800เอา 1,800 ราคาขึ้นลดเหลือแล้วปัดแล้วนี่ครับราคาที่ตกมาอยู่ประมาณ 9,000 นั่นวะนี่แล้วมีมองนี่เลย5ตารางเมตรตารางเมตรละพลลดให้แล้วจาก 2,000 เหลือ 1,800 นี่คือเอากันได้ง่ายๆลดลงให้แล้วเหลืออยู่ 1,800 คนเราเอาแค่ 1,800 นี่
ขลายก็ลดได้อีกเรื่อย
ขลายละเอียดขันงาน
คืองานโรงแรมลดได้เหรอ
โรงแรมเขาได้งานหลายเขาก็ลดลงละเอียดได้งานจาก ธรรมดาเฮ็ดห้องเดียวราคานี่แต่ว่าการเฮ็ดแบบ100ห้องอะอีก step หนึ่งนั่นคือราคาคือดินได้อะพี่น้อง
จังซุ่มนี่แหละตีเอาเลย
นี่ซุ่มกับตีเอาเลยพันว่ากาเอาพันว่า ขึ้นตะสั่งก็ได้เพราะว่าเจ้าจะเอาไอ้ สายเอ็นไปดึงไอ้นั่นเนอะสั่นดึงเข็มเนอะท่านว่า นี่จังจะเอาไงเอาจังซุ่มนี่เด้อซุ่มนี่กว้างประมาณเท่าไหร่เนี่ย
นี่ผมแต่ผมใส่สายตาครับเอา
นี่กากาเอาแต่ว่าลองวัดให้เบิ่งจังน้อยซุ่มนี่กว้างเอาความกว้าง
แต่อันซุ่มนี่เขาจะวัดกว้างยาวน่ะ จุด40เซน
40 เซน ความสูงก็ประมาณ2 เมตร 50
ตีไป
3 เมตร นี่เราเห็นให้เบิ่งเลยเนี่ยจ้า
3 เมตรเท่านี้เนาะ
3 เมตร
3 เมตร 6 เมตร 7 เมตรตีไป 7
7 เมตรนี่ครับ7 เมตร
7 เมตร
เอาเป็นความยาวเลยครับ7 เมตร
งาน
7 เมตรนี่ก็เมตรละ ทั้งของทั้งแรงเนาะ
แต่อันนี้ผมตีเอาเลย 7,500
7,500นี่ครับทั้งของทั้งแรงเลยครับบ่มันจะค่าแรงเลยเนี่ย ก็คือของของเขาพร้อมยังพร้อมเลยอันนี้
งาน
7 เมตรเราตีไป 7,000 7,500 7,500 7,500หรือ 8,000 ก็แล้วแต่ คือว่าราคามันดิ้นได้ครับขึ้นอยู่กับงานนั่นล่ะ นี่คือให้เราเห็นไปเบิ่ง
เขาจ่อยไม่หลายเนี่ยเขาจ่อยไม่
คำว่าจ่อยไหมก็คืออันไหน
หั่นเขาหั่นไม่คุ้งครับ
ผู้จักว่าพี่น้องนี่มันจะมีเทคนิคของสารเนี่ยคำว่าจ่อยไหมก็คือตอนนั่นแหละ
พวกจับมันจ่อย
ตอนก็คือว่ามันเฮ็ดยากครับ
ต่อ
เวลาเฮาโปเวลาเฮาโปเฮาอย่างมันต้องได้ละเอียดเนาะมันต้องได้เนื้อเดียวกันไปเบิดเลยสิเป็นหลุมเป็นบ่อบ่ได้
เนี่ย ถ้าทำไม่ได้นี่เป็นจังซี่
อ่า นี่แล้วว่ากัน
เนี่ยความโค้งของมันนี่
นี่มันต้องว่าโป้ยากครับแต่มันเป็นคลื่น
มันเป็นกระดูกงูไหมเนี่ยเป็นกระดูกงู
มันเป็นกระดูกงู ถ้าเฮ็ดบ่เรียบ
เนี่ยเป็นกระดูกงู
มันเฮ็ดยากแหละพี่น้องราคามันก็ ดิโดดแน่นอนว่าเพราะตัวมันสิเฮ็ดได้
เป็นกระดูกงูเหรอเนี่ย
เป็นกระดูกงู ก็ง่ายๆแม่นอยู่คันเฮามาเห็นใหม่ๆตอนแรกมันก็สิเป็นคลื่นครับตอนนี้มันเหลียวบ้างแล้วมันก็ดูเรียบเพราะว่าโป้เพราะหยังแล้ว มันก็เลยกลายเป็นจังซี่
แล้วก็โค้ง
นั่น
เป็นเหมือนกระดูกงู
แม่นนี่ครับ
เขาต้องเอาเลื่อยกรีดกันนั่น
นี่โอเค อันนี้คือเป็นขั้นตอนการ วัดพื้นที่แล้วก็การตีราคาครับให้เบิ่งเป็นคร่าวๆสำนี้คือออเดิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวเราไปเลิกๆสิคักก็นี่อีกว่าสิเป็นแบบไหนแบบไหน เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวมีเบิ่งไปเรื่อยๆว่าสิความเข้มข้นสิเกิดขึ้น หนัง <laughs> นี่ครับโอเคพอพ้นเริ่มลิ้นแข็งแล้วพี่น้อง <laughs> ห่างหายไปหลายปีหลายสิบปี <laughs> โอเค
อย่างที่เห็นในคลิปเมื่อกี้นี้ครับ ก็เป็นการ บอกว่าวิธีวัดยังไงแล้วก็ตีราคากันยังไงกับการรับเหมาสีนะครับคลิปนี้ก็ได้ถามช่างก็พาลงพื้นที่จริงไปแล้วนะครับก็อย่างที่ดูในคลิปนะครับ ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับแล้วก็ช่างแต่ละคนนะครับว่าราคานั้นจะสูงต่ำขึ้นลงยังไงนะครับก็ขึ้นอยู่กับงานแล้วก็หน้างานแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำคลิปคร่าวๆมาฝากเกี่ยวกับเรื่องการตีราคาแล้วก็การวัดพื้นที่กับการตีราคาสีนะครับตีเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามไว้กับช่างพลคนทำสีนะครับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ